สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน จนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมนะคะ การดูดวงก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด มิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักปฏิบัติสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนยินนะคะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในสัปดาห์นี้ไพ่เขาจะมีบอกอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราเลือกมาสามใบนะคะหนึ่ง ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ เอาดูใบที่หนึ่งกัน ใบที่หนึ่งคือพระศุกร์พระเกต ใบที่สอง พระอังคารกับพระศุกร์ ใบที่สาม พระอังคารกับพระมฤตยู อ่าทีนี้เราก็อ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ มาดูเรื่องของการงานก่อน การงานก็มองว่าบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเอง ก็ต้องไปดูว่า นโยบายของแต่ละบริษัทแล้วเป็นเรื่องอะไร บางคนอาจจะมีการแบบนำเทคโนโลยีนวัตกรรมนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะได้มีการไปเรียนรู้ในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นนะคะ และบางคนเนี่ยก็จะได้เพื่อนร่วมงานคอยช่วยเหลือเกื้อกูลต่อคุณ และบางคนเองเนี่ย จะได้อาจจะได้ลูกค้าเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือบริษัทต่างชาติก็ได้นะคะ บางคนเนี่ย งานคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับอของสวยๆงามๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือเกี่ยวกับพวก อาหารการกิน บางคนเองเนี่ย อาจจะได้พบ เพื่อน จากเรื่องการติดต่อการงานอะไรพวกนี้ ทีเนี้ยในการที่เจอเพื่อนใหม่เนี่ยก็ขอติดไว้ที่ว่าให้เช็คประวัติกันให้ดีๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ก็เรียกว่ามิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ และบางคนเองอ่ะอาจจะมีการ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอพร ในเรื่องของเรื่องการงานก็ได้ ในเรื่องของยอดขายก็ได้นะคะ แต่ก็ในที่นี้ก็มองว่าบางคนอาจจะมีเขาเรียกนะมีการเบื่อ เบื่อหน่ายในเรื่องของการงานเองก็ได้ อาจจะมีความใจร้อนในเรื่องของการงานเกิดขึ้นก็ได้ คืออาจจะได้ไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจตัวเองอะนะแต่ทุกอย่างอะก็ให้ใจเย็นๆให้ขยันให้อดทนไว้ก่อน การงานคุณจะประสบความสำเร็จได้ บางคนน่ะก็ให้ระวังเรื่องของหายด้วยนะคะ บางคนเองก็จะมีการฝันไปที่แปลกๆก็ได้นะ หรือสามารถสัมผัสกับสิ่งลี้ลับเร้นลับได้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ทีนี้เรื่องของการเงินเนี่ยคือมองว่าสัปดาห์นี้หาเงินเก่ง บางคนน่ะจะได้เงินโดยที่ไม่คาดคิด อาจจะได้จากต่างประเทศเองก็ได้ อันนี้คือถ้าได้จากต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมองว่าเราเนี่ยมีธุรกิจต่างประเทศไหม หรือมีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศเปล่า อันนี้คือของแต่ละคนนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องของการใช้จ่าย อาจจะมีการใช้จ่ายซื้อของกินของสวยของงามมากขึ้นก็ได้ ในอาทิตย์นี้ให้ระวังหน่อยแล้วกันค่ะ ทีนี้เรื่องของความรักนั้นมองว่าคนมีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันเนี่ย ให้ระวังเรื่องความใจร้อน การหึงหวงกันเกิดขึ้น อันนี้ถ้ามีก็ให้ใจเย็นค่อยๆคุยกันนะ ปัญหามันจะได้ไม่ จะได้ก็ได้ไม่ใหญ่โต ต้องบอกเองค่ะ ส่วนคนโสด คุณจะได้เจอชาวต่างชาติก็ได้ อ่า แล้วก็พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แต่นี้ในกรณีแบบเนี้ยที่พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยแนะนำว่าดูให้ดีๆ ว่าเขาเลิกกับคนเก่าแล้วหรือยัง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเขายังไม่เลิกกันเนี่ยมันจะเป็นปัญหาตามมาได้ในภายหลังนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ให้ระวังเรื่องความวิตกกังวล อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ โรคภายในที่ยังปอดตับอะไรพวกเนี้ย แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูเอง สัปดาห์นี้ตามหน้าไพ่ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ไปเจอกันสัปดาห์หน้า ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาชมคลิปกัน ขอบคุณนะคะ